สวัสดีครับ ก็อยู่กับ ExperimentWithPete and you're here with me Pete your host ก็คือวันนี้จะมาเป็นคลิปแรกเลยนะของช่องเราก็คือ ExperimentWithPete ชื่อตรงตัวเลย งั้นมาแนะนำกันดีกว่าว่าช่องเราจะเกี่ยวกับอะไร ตรงตัวคือทดลองกับพีทงั้นช่องเราเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการทดลอง จุดประสงค์ของการสร้างช่องนี้ขึ้นมาคือเราเนี่ยอยากจะเหมือนเป็น เอ่อ แรงบันดาลใจเล็กๆ ให้กับคนที่กำลังดูอยู่ หรือใครที่แบบเฮ้ยอยากจะติดตาม journey หรือบางคนอยากจะฆ่าเวลา อยากจะดูว่าเฮ้ยถ้าลองสิ่งนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าลองอ่ะ เพราะว่าเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเลยนะ ตลอดอายุ สามสิบสี่ ปีที่เรามีชีวิตมาเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตในหลักการด้วยหลักการหลักการเดียวเลย ก็คือไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ก็คือเราอะจะทำอะไรก็ได้ จะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเราอยากทำและเราอยากเป็น ไม่เคยเชื่อเลยว่ามันจะมีอะไรที่เราทำไม่ได้ แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด ฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจอะให้เพื่อนๆเห็นว่าเราทำให้ดูเลยอะว่าเราถ้าเราอยากทำอันเนี้ยแล้วเราก็จะทำลองทดลองดู แต่มันอาจจะผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ ออกมาแบบที่เราคิดก็ได้นะ ถูกปะแต่ว่ามันไม่มีการหยุดไง ถ้าเกิดไม่ได้แล้วอยากจะ พอแล้วไม่อยากจะไปต่อก็ไม่ไปต่อ หรือเราไม่คิดว่ามันแบบคุ้มค่าที่จะไปต่อก็ไม่ต้องไปต่อ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปต่อเราก็ทำต่อไป สามสิบ วันยังไม่ได้ก็ อ่ะหกสิบ วัน หกสิบ วันยังไม่ได้ก็ เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันยังไม่ได้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะเอ่อสี่เดือนแล้วใช่ปะหนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังไม่ได้ ถูกปะวะถูกหนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังไม่ได้ก็ ห้าเดือนไหมหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนทำไปเรื่อยงั้นช่องเราเนี่ยเราจะไม่มีอะไรตายตัวเลยนะในช่องเราก็คือบางครั้งอาจจะทดลองแค่สิบห้าวันบางครั้งทดลองแค่สามสิบวันแต่เป็นแค่ไอเป็นหนึ่งในไอเดียอยากจะเป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ที่เราสามารถทำได้ ฉะนั้นเนี่ยช่องของเราเนี่ยเป็นฤกษ์ดีมากๆก็คือคลิปนี้จะลงวันที่หนึ่งพอดีก็คือเป็นวันที่เราจะเปิดช่องพอดีนะก็คือวันที่หนึ่ง เอ่อมกราปีสองพัน เอ่อยี่สิบห้าใช่ไหมเป็นปีใหม่ของเราพอดีแล้วก็คลิปของเราเนี่ยจะลงทุกวันศุกร์นะงั้นเพื่อนๆที่สนใจอยากจะติดตาม journey ของเราอยากดูการทดลองของเราไปเรื่อยๆกับเราก็คือมาติดตามดูกันได้ทุกวันศุกร์ ก็จะลง เอ่อ เป็นแบ่งเป็นซีรีส์ซีรีส์ไป ด้วยเราจะเปิดด้วยซีรีส์แรกก็คือ Skin Series Skin Series ก็คือเป็นการทดลองเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของผิวใช่ป่ะ เอ่ แล้วก็ซีรีส์ถัดมาก็จะมี body series ถัดมาก็จะเป็น habit series ถัดมาก็เป็น brain series
パットさん、はい。何ですか？ああ。
ถัดมาอีกก็จะเป็นเอ่อ activity series แล้ว ก็อันถัดมาอันที่ เจ็ด ก็จะเป็น cooking series ค่อยๆทยอยปล่อยมาเป็นซีรีส์ก็ตามติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถดูกันได้ แล้วไอเดียไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะแนะนำหรือมีไอเดียที่อยากจะเสนอให้เราลอง อยากให้เราลองอันนั้นอันนี้ก็สามารถจะ message หาเราได้เลย เราจะมีช่องทางสามารถดูได้ใน description ในจะมีช่องทางของเราช่องทางติดต่อในไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็น X หรือ TikTok เราก็เพิ่งสร้างขึ้นมาเรียบร้อย สามารถจะติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะ โอเค อย่างนั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้ว ฝากเพื่อนๆ subscribe แล้วก็ติดตามคลิปแรกของเราออกวันศุกร์ ฉะนั้นก็คือถัดจากวันนี้ไปอีกแค่ สอง วัน คลิปเราออกแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย